ไปนั่งหมา กำลังกูลังว่าคือโดนแท้วะกูลังสิไปหากูลังสิไปเอาซอย บอกแล้วมันเปิดประตูเป็น ฮะ มึงไม่จำได้จะใส่ มึงนี่นะ
จับได้อยู่หลังเราเนาะ
มึงนี่เจ้าเล่ห์นะมึงนะบอกข้าเจ้า
กูบอกเลย คันไปอีก กูบ่นำมึงกันแล้วกัน
ด่าแล้ว
กูสิปล่อยมึงเลยล่ะ
เอามันมาหยอกกันตัวนี้นะ
ตัวมัน
จับสองขา
หันจับมัน อ๋อลูก
มันรอทำนายคิดถึงย่ายแล้วมันก็
เขาอยู่บ่
ได้ไปโดนอยู่ไปใกล้ๆนึง เจ๋งนะกินหน่อยยังย่ายพุ่นมันไปหอดพุ่นกินหน่อยพ่อมัน
โอ้ย
ยังย่ายนั้นเป็นยัง
ห้องมันเห็นเสียงรถนั่นมันว่ามันรถมา
บ่ครับ ผมกลับมานะครับผมไปเข้าบ้าน
เมื่อยตัว หมูอุ้มมา
หมู <laughs> เข้าบ้านเลยมึงอ่ะ
สภาพนี่เนาะหมูอุ้มมาตัว เมื่อยตัวกู
ผัวมาแล้ว เข้าไปเข้าไป เดี๋ยวอย่าเพิ่งอีนี่จีวักมันนี่อย่าเพิ่ง
มึงอยากออกดิ
เพลงไหนวะ
ออกกูบ่นำดิ
จะเพิ่ม เข้ามาเร็ว พ่อไปไหนมาพ่อไปไหนมาพ่อไปไหน อีสวยอีสวย
อย่าอย่า
เอ้ยจะ เอาแล้วเอาแล้ว
อย่าดิ เข้าไป เข้าไปเข้าไป
ตัวดึงโอ้ยอุ้ยดู คมปึกมัน เอา บางทีมึงอะโง่โง่มึงแต่ทีมึงอยากออกทางพุ่นน่ะ เอา เอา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  โอ้ยบักปึก มึงอ่อมข้างหน้าหุ่นก็ได้เนาะ นี่ โอ้ โง่อีหลีมึงนี่ หลุดเมื่อกี้เพิ่งกลับมาบ้านนะครับมันจะเปิดประตูออกเองมันทำทายกินถอนมันก็แล่นไปเลยบอกเขาเจ้า ป้ากันกินยังนะ เมื่อยไป ออกได้ข้าวเดียวนึงกลับไปนั่มมาแหละ เจ๊ง เปิดมันจะเปิดอีกแล้วเจ้ามันจะเปิดอีกแล้วเจ้าไปลูกมันจะเปิดอีกแล้วมันจะเปิดประตูอีกแล้วไปตัวกูทาจอบเลี้ยวเปิดประตูให้แน่เปิดประตูให้แน่
มาแม่ มาแม่
มาอีหลีนะ
มาอีหลีลงมาสามเนาะ
จอบ
กูสามหนึ่งตัว
จอบออกแล้วจอบออกตลอด
บ่ย่านเราไว้กันไหน บ่เขา บ่หนีกับบ่เขากันละวะ
เจ้ามานี่มาเจ้ามา
กูสิงวงอยู่ตัว
เจ้ามา
ไปเร็วๆไป
เจ้ามา เจ้าพ่อพูดเล่นมาหาพ่อเร็วมาหาพ่อดิมาหาว่าจีมาหาเลยมาช่วยมาเลยค่ะโอ้ยถอนยางงามแต่ว่า พ่อมาแล้วอ่ะบ่ได้เอิญมึงเลย บ่ได้เอิญมึงเลย มันหัวมันเขาเฝ้านะ ไอ้เด้ไอ้เด้ เออใช่ มาเขาเจ้าโอ้บางทีคือดักเหม็นแต่ว่า แบง แบงบ่คือหอดกูติ ไหนไหนข้าวสวยมาหาพ่อสิ สูจะไปจอบออกสูต้องจอบแต่สิออกนะสูเนาะ วันนี้มาสวยมาหาพ่อแล้วดูท่าเดินสวยๆสวยมาหาพ่อครับ เงียบกิ๊บ